สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาถึงรีวิวนะคะคิวของคนที่เป็นกระฝ้าและจุดด่างดำนะคะ เป็นเซรั่มนะคะจากออสเตรเลียนะคะ แบรนด์เก่าแก่เลย Lanopearl ตัวนี้นะคะกระฝ้าโดยเฉพาะจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำ มีวิตามิน A C E นะคะ ปลอบประโลมผิว ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ สารสกัดหลักๆนะคะ เรตินอล ช่วยเรื่องริ้วรอย รกแกะวิตามิน E ODA ไว้ ตัวนี้เป็นสารสกัดที่ทำให้ผิวนะคะ เราขาวกระจ่างใสขึ้น สารสกัดจากออร์แกนิกเลมอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพาราเบนฟรีค่ะ ไม่มีสารกันเสียในเครื่องสำอางนะคะ ขนาดเขาจะ 25 ml นะคะ Made in Australia คือนำเข้ามาทั้งขวดบรรจุแบบนี้เลยจากออสเตรเลียนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะคะว่าเซรั่มข้างในเป็นแบบไหนนะคะ ฝาเกลียวล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นหลอดหยดนะคะ ลักษณะเป็นน้ำใสๆสีขาวๆนะคะ นี้หยดให้ดูนะคะ จะเป็นประมาณนี้ 1 ขวดรับรองใช้นานแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะเทสกับผิวให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เขาเนี่ยไหลแบบนี้นะคะ ก็คือซึมเข้าผิวได้ง่าย และทาแล้วเนี่ยนะคะ ผิวหน้านะคะจะให้ความโกลว์ขึ้นมาในทันทีเลย สามารถใช้นะคะได้เช้าและเย็น ทาก่อนนะคะ เป็นตัวแรกเลย อันนี้นะคะให้ดูกันชัดๆนะคะ แพ็กเกจสวยหรูแบบนี้นะคะ ใครสนใจนะคะก็แอดไลน์มาได้เลยที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ พิมพ์เพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ @108byploy จ้า